น้องพีร์จุดธูปงานทำบุญครบรอบ สิบหก ปีอาบิ๊ก เหลือเวลาอีก สอง วันเท่านั้นสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม หกหก วันนี้เราเลยมีเลขมาฝากกันอีกเช่นเคย อย่างไรก็ตามเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นเลขของซุปตาตัวน้อย น้องพี ลูกชายสุดที่รักของบีมกวีและออยอภิพร โดยได้จุดธูปที่ได้มาจากงานทำบุญครบรอบ สิบหก ปี บิ๊ก ดี ทู บี เพื่อให้แฟนคลับที่ติดตามนำไปเสี่ยงโชค ทางด้านคุณพ่อบีมกวีก็บอกว่าธูปจุดให้ถูกหวย ถ้าเลขมันออกตรง ก็ไปทำบุญให้บิ๊กเขาด้วยนะ สำหรับเลขธูปดังกล่าวก็คือเลข แปดศูนย์สอง งานนี้ก็มีแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว